สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้จะเป็นต้มจืดเนาะ ใช้เต้าหู้ไข่แล้วก็ตำลึง ใช้ผักข้างบ้านนี่แหละค่ะ ร้อนๆเวลาทานเรารู้สึกว่าเราโล่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากก่อนก็เดี๋ยวเป็นหวัด เป็นหวัดไหนจะพวกฝุ่นอีกอะไรอีก แล้วก็มีแกงเผ็ด แกงเผ็ดไก่ อันนี้ใช้เนื้อตรงอกไก่เนาะ อันนี้เน้นโปรตีนเป็นหลัก ใช้โปรตีนจากไก่ ก็มีน้ำพริกมะม่วง อยากกินน้ำพริกไม่ใช่อะไร มันไม่ได้อยากกินไก่อยากกินอะไรหรอก จริงๆไอเนี้ยแกงไก่เนี่ยลูกสาวก็อยากกินพรแค่อยากกินน้ำพริก แล้วก็ต้มจืดเอาไว้ล้างคอแค่นั้นแหละพรไม่ชอบกินอะไรที่มันเยอะๆ กินได้พูดถึงแกงเผ็ดก็กินได้ แกงจืดแกงอะไรก็กินได้ แต่ว่าถ้าชอบนะเวลาเนี้ยชอบกินน้ำพริกมากกว่า ไม่ว่าเป็นน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกมะม่วง น้ำพริกกะปิกินได้หมดประเภทน้ำพริกชอบ แล้วก็ต้มจืดเนาะ เพราะว่าเราได้ทานอะไรที่มันร้อนๆเห็นไหม เพิ่งตักมาจากในหม้อเนาะ กำลังร้อนกรุ่นอยู่เลยอะ่ะ อันนี้ทำหลังสุดแกงจืดเนี่ย อย่างแกงเผ็ดเนี่ยทำก่อน มันก็ยังร้อนแหละ แต่ว่าความระอุสู้แกงจืดไม่ได้ เพราะว่าแกงจืดเสร็จหลังสุด อันนี้เสร็จก่อน แต่ยังร้อนแหละ ถ้าจับถ้วยก็ยังร้อนจะฉายอยู่ ที่ไม่ร้อนก็คือน้ำพริก <laughs> มานะคะทุกคนมาทานข้าวกันค่ะ รับรองความแซ่บจัดจ้านอร่อยแน่นอน ของบ้านๆนี่แหละ ของที่เราหาจากข้างๆบ้านแหละ ผักก็เก็บเอาตรงเนี้ย มะม่วงก็ตรงนี้แหละ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ ตำลึงนี่เต็มไปหมด เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมด ยิ่งเก็บยิ่งแตก ยิ่งเก็บยิ่งแตก ไปละ ไม่โม้ละ เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นซะ ไม่อร่อยเนาะ มาค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกัน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยหอม หอมแกงจืด หอมกะปิเนี่ยกะปิได้มาจากที่บ้าน เอามาทำน้ำพริกอร่อยอร่อยรับรองสุดยอดมาก เมนูของพรนี่ถึงแม้จะไม่ดูไม่หรูหราแต่รับรองความอร่อยถูกหลักอนามัยแน่นอน เพราะ ที่ สายที่เฮลตี้เนาะรักษา ควบคุมน้ำหนักดูแลร่างกาย นำเมนูของพรไปใช้ได้เด้อ